ถ้าเราบอกว่าสิ่งนี้คือแอปเปิล แล้ว เอ ไอ ก็เห็นแบบนั้นจริงๆ คุณจะมั่นใจแค่ไหนว่า มันเข้าใจโลกเหมือนเรา สวัสดีครับ ระบบนี้ใช้การวิเคราะห์ภาพจากโมเดลตรวจจับวัตถุที่เราฝึกให้รู้จักวัตถุบางชนิด เช่นแอปเปิลแครอทกล้วย และอื่นๆ เมื่อผู้ใช้กดปุ่มระบบจะโหลดภาพทีละใบแล้วส่งผ่านเข้าโมเดลเพื่อวิเคราะห์ว่า ในภาพมีอะไรบ้าง ในภาพนี้โมเดลตรวจจับแอปเปิลได้ถูกต้อง สาม ผล พร้อมความมั่นใจเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อีกภาพโมเดลยังตรวจจับแครอทได้เพียงบางส่วนและความมั่นใจต่ำลง ถ้ามองแบบระบบ System Thinking เราจะเห็นว่า ความแม่นยำของ เอ ไอ ไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ โมเดลดีหรือไม่ แต่ขึ้นกับหลายปัจจัยร่วมกัน เช่น ข้อมูลที่ใช้ฝึก Training Data ความหลากหลายของภาพ การปรับพารามิเตอร์ เงื่อนไขของภาพจริง แสงมุมซ้อนวัตถุซ้อนกัน ข้อจำกัดของระบบนี้ไม่ได้แปลว่า ล้มเหลว แต่มันชี้ให้เราเห็นว่ายังมีโอกาสให้เรียนรู้มากกว่านี้ โดยเฉพาะการฝึกโมเดลให้เข้าใจบริบทที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เช่นวัตถุที่ซ้อนกัน หรือแสงที่ไม่คงที่ การทดลองครั้งนี้ไม่ได้ตั้งใจจะพิสูจน์ว่า เอ ไอ เก่งหรือไม่เก่ง แต่มันสะท้อนว่าระบบที่แม้ยังไม่สมบูรณ์ ก็สามารถเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ที่ทรงพลัง ทั้งสำหรับผู้พัฒนา และคนที่อยากเข้าใจ เอ ไอ อย่างลึกซึ้ง คุณคิดว่า ถ้าเราพัฒนา เอ ไอ แบบนี้ต่อไปเราจะใช้มันช่วยในงานด้านใดได้บ้าง หรือมีภาพไหน ที่คุณอยากให้มันลองตรวจจับ